มาแล้วค่ะ แต่งหล่อๆ พร้อมลุยแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ น้องปุ๋ยที่ปรึกษาการขายฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ วันนี้นะคะ ปุ๋ยจะพามาดูเจ้าตัวรถ 4 ประตูยกสูงนะคะ เป็นตัวเริ่มต้นของเรานั่นเองค่ะ แต่งหล่อๆ พร้อมลุยแบบไหนกันมาดูเลยค่ะ เจ้าตัวนี้นะคะจะเป็นตัว 4 ประตู XLS ค่ะ ราคาปกติอยู่ที่ 919,000 บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ค่ะ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเพิ่มเติมนี่เลยค่ะ กระจังหน้านะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าเลือกออกแบบเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะคะ เพื่อให้เข้ากับ match กับตัวรถนั่นเองค่ะ จะเป็นตัว FORD นะคะ พร้อมไฟ LED 3 จุดนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกไฟได้ด้วยค่ะ จะเป็นสีขาวหรือสีส้มนั่นเองนะคะ ด้านบนนะคะ เพิ่มเติมด้วยตัวสกู๊ปนะคะ จะเป็นสี two-tone ค่ะ เป็นสีดำตัดกับสีแดงนะคะ แล้วก็ลูกค้าเลือกเป็นตัวม้านั่นเองนะคะ สีแดงนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวแรดหรือตัวม้านะคะ หล่อๆของเราตัวนี้เลย จะเป็นตัวกันชนหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นของ Outlander นะคะ มาพร้อมตัวลากจูงให้ด้วยค่ะ ด้านล่างนะคะก็จะเป็นตัวแคร้งกันกระแทกนะคะ เอาไว้ออฟโรดโดยเฉพาะเลยค่ะ เวลาที่ลูกค้าลุยนะคะ หินไม่กระเด็นโดนตัวเครื่องยนต์ของตัวรถนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเพิ่มเติมมาด้วย ใส่ตัวครอบไฟเพิ่มเข้ามานะคะ จะเป็นตัวสีดำด้านนะคะ เพื่อให้ match กับสีตัวรถที่เขาเป็นสีดำเงานั่นเองค่ะ ส่วนตัวด้านกันชนด้านหน้านะคะ เขาก็จะมาพร้อมตัวไฟ LED ด้วย ด้านข้างตัวนี้เลยค่ะ พร้อมกับตัวคิ้วล้อนะคะ จะเป็นตัว 6 นิ้วนะคะ สีแดง match กับสีตัวรถเลยค่ะ ลูกค้าก็สามารถเลือกแบบออกแบบได้เองเช่นกันนะคะ หล่อๆของเราค่ะไฮไลท์เลย จะเป็นตัวล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 20 ค่ะ ตัวซีรีส์ยางนะคะ จะเป็นยาง 33 นะคะ คูณ 12.5 ค่ะ เป็น R20 นะคะ ตัวนี้จะเป็นยาง MT นะคะ จะแบบ ดูออฟโรดมากขึ้นค่ะ ไว้สำหรับลุยโดยเฉพาะนะคะ ด้านข้างของเราเพิ่มเติมมาด้วยตัวราวหลังคานะคะ แล้วก็ตัวเบ้ามือจับนะคะ ตัวนี้สามารถกันรอยได้ดีนะคะสำหรับคุณผู้หญิงที่เล็บยาวนะคะ เวลาเปิดปิดประตูนะคะ ไม่เป็นรอยแน่นอนค่ะ แล้วก็นี่เลยสติกเกอร์ค่ะ ลูกค้าสามารถออกแบบได้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวลายสีแดงนะคะ เพื่อให้ตัดกับสีดำตัวรถนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกออกแบบได้เอง อยากได้ลายไหนแจ้งได้นะคะ จัดให้เลย มาด้านข้างค่ะ ตัวนี้นะคะ ด้านล่างจะเป็นตัว บันไดข้างนะคะของตัว TWI นะคะ เพื่อให้เป็นแบบสีดำตัดกับสีแดงนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็สามารถ request มาได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นแบรนด์ไหนยี่ห้อไหนนะคะ ปุ๋ยจัดให้ค่ะ มาต่อด้านหลังค่ะ ด้านหลังของเรานี่เลย จะเป็นตัว roll bar เหล็กของ Outlander นะคะ ตัวนี้เขาจะเรียกกันที่นิยมกันก็คือจะเป็นตัวทรงปืนกลนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีตัวไฟเบรกดวงที่ 3 แล้วก็เป็นไฟ LED ให้เราด้วยนะคะ เวลาลูกค้าที่เปิด หรือว่าอยากจะหยิบของด้านหลังรถในตอนกลางคืนนะคะ ตัวนี้จะมีไฟส่องให้ด้วยค่ะ ส่วนด้านหลังเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ อัปเกรดให้เป็นไฟ LED เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟกระพริบนะคะ เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ จะมีแบบสัญลักษณ์วิ่งให้ด้วย เวลาตอนกลางคืนขับรถกลางคืนนะคะ เห็นสว่างชัดเจนแน่นอน ด้านท้ายกระบะนะคะ ลูกค้าก็จะเพิ่มเติมเป็นตัวครอบนะคะ ครอบกระบะท้ายนะคะ ตัวนี้ก็จะออกแบบเป็นสีดำตัดกับสีแดงเช่นกันค่ะ ลูกค้าสามารถ request ได้เลยนะคะ อยากได้เป็นสีอะไรหรือทรงไหนนะคะ ส่วนด้านล่างนี่เลย กันชนท้ายนะคะ กันชนท้ายเหล็กค่ะ แบบนี้แข็งแรงทนทานนะคะ ใช้งานได้จริงค่ะ มาพร้อมกับตัวห่วงลากให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟค่ะ ไฟส่องป้ายให้ด้วยนะคะ ตอนกลางคืนส่องให้เห็นป้ายที่ชัดเจนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากจะได้รถหล่อๆออกไปออฟโรดออกไปลุยแบบนี้นะคะ ก็สามารถติดต่อน้องปุ๋ยมาได้ที่เบอร์ 0935199226 นะคะ หรือจะเข้ามาหาปุ๋ยได้ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนจากกันไปกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ปุ๋ยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ปุ๋ยในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปหน้าปุ๋ยจะพาไปดูเจ้าตัวรถรุ่นไหนแต่งหล่อแค่ไหนโปรโมชั่นจะดีแค่ไหน ไว้ติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ